She calls out to the man on the street. Sir, can you help me?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการ Beyond the Secret กับดิฉันสิริพรรุ่งสว่าง และเช่นเคยค่ะ วิทยากรประจำรายการของเรา ท่านอาจารย์ sartsada อริยไมตรีค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับเนื้อหาสาระของวันนี้นะคะ ทางรายการขอนำเสนอหัวข้อเรื่อง จิตวิญญาณแห่งฟ้าค่ะ เป็นอย่างไรเราไปถามท่านอาจารย์กันดีกว่าค่ะ อาจารย์คะจิตวิญญาณแห่งฟ้าเป็นยังไงคะอาจารย์
<coughs> เรากำลังให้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 ผู้ท่านผู้ชมหรือผู้นะรับชมทางบ้านเนี่ยเข้าใจเรื่องว่าการที่เราจะใช้ประโยชน์ของของของโลกเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ พลังจิต
เพื่อที่จะให้สมบูรณ์สุด
ค่ะ
เพราะเราได้ศึกษาความรู้กันมา มนุษย์เราเนี่ยพึ่งพาศาสนาเนี่ย ก็หวังว่าจะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์หมายถึง แรงดันนะครับแรงดันของไฟฟ้าหรือเรียกว่าศักดาหรือเรียกว่า potential เนี่ย คือความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อะไรก็ตามที่สามารถขับเคลื่อนออกไปข้างหน้าได้นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ความศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็คือรหัส
ค่ะ
รหัสก็คือความคิดของมนุษย์ นะฮะไม่ว่าความพูดคำจา ถ้าเราพูดแล้วให้เสียงเราเนี่ยไปกระทบกับผู้ฟังและผู้ฟังเคลื่อนที่ได้ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะแรงดันแรงดัน
เป็นแรง อืม ค่ะ
แต่ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยไม่เคยศึกษาถึงด้านพลังแห่งความคิด
ค่ะ
พลังแห่งความคิดถ้าเราคิดแล้วสามารถทำให้สิ่งต่างๆนั้นน่ะขับเคลื่อนได้
อืม
ก็ถือว่าเรามีความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เราเอาเอาก้อนหินมาแล้วเราเพ่งให้มันเคลื่อนเนี่ยมันจะไม่ได้
ค่ะ อืม
แต่มนุษย์เราเนี่ยมันมีจิตวิญญาณนะในจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยถ้าเราส่งความคิดไป ไปที่ตัวเขาที่สมองเขาใจเขา มันก็จะเกิดรับสัญญาณ
ค่ะ
มันทำให้เขาทำตามที่ความคิดเรา
อืม
เช่น สมมติคุณนกเดินไปเนี่ยที่ถนนเนี่ย
ค่ะ
สมมติคนเดินมาเนี่ยกำลังจะสวนกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณนกคิดว่าให้เขาหลบไปทางซ้าย เขาไม่หลบก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
ถ้าคิดว่าให้หลบไปทางซ้ายแล้วมันหลบแสดงว่า คุณนกมีอำนาจจิตละ มีพลังจิตที่ให้เขาหลบไปทางซ้าย
อืม
สมมติเดินมาเราบอกให้เขาหลบไปทางขวาแล้วเขาหลบทางขวานี่คือการนั่นแล้ว
อืม
อย่างสมมติเราขึ้นรถเมล์หรือรถบัสอะไรก็ตาม เรายืนอยู่แล้วเราคิดว่าขอให้เขาลุก แล้วเขาลุกแสดงว่าเรามีพลังจิต
อืม มีอำนาจเหนือกว่าเขาใช่ไหมอาจารย์
การมีอำนาจอยู่เหนือก็คือกลไกของไฟฟ้าในระดับสมองเรา
ค่ะ
ปกติการวัดได้ของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็คือวัดว่าสมองเราเนี่ยมีไฟฟ้าสิบวัตต์
อื
สิบ วัตต์ที่หล่อเลี้ยงสมองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ซึ่งเราใช้สมองเนี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ของของของมวลเซลล์ประสาทในสมองเรา
กับการใช้ชีวิตแต่ละวันใช่ไหมอาจารย์
ครับทีนี้เนี่ยไอ้สิบเปอร์เซ็นต์หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ใช้กันอยู่เนี่ย บางคนเนี่ยก็ไปใช้หลาย ๆ เรื่องเช่น
อืม
เป็นหนี้บัตรเครดิต เราก็ไปคิดเรื่องบัตรเครดิตเรื่องหนี้สิน
ค่ะ
เป็นหนี้นอกระบบ เราไปคิดหนี้นอกระบบ บางทีไปคิดเรื่องครอบครัวลูกเต้า เราก็คิด เพราะฉะนั้นความคิดทำให้ไฟต้องต้องต้องแจกไฟออกไปกระจายทำให้เราพูดอะไรกับใครเนี่ยไฟเราอ่อน
กระจาย ค่ะ
หรือเราคิดอะไรเราก็ไม่สามารถทำให้คนเนี่ยขยับไปซ้ายขยับไปขวา
อืม
นั่นคือไฟเราอ่อน
ค่ะ
ตอนนี้การที่ให้ไฟเราแก่ คือเราต้องเราคิดเรื่องเดียวเราก็จะมีกำลัง
อืม
เพราะฉะนั้นการทำสมาธิก็มุ่งหวังที่จะฝึกฝนให้จิตหรือตัวไฟฟ้าเนี่ย
แน่วแน่แล้วค่ะ
รวมโฟกัสนะ
อืม
เป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
เหมือนกับไฟฉายเนี่ย ถ้าฉายไปเนี่ยแสงกระจาย
ค่ะ
แต่ถ้าเราหมุนโฟกัสมันแสงจะเล็กแต่มันจะแรงแล้วยาว
ค่ะ อืม
แล้วไกลนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ได้เราก็จะมีความรู้สึกว่า เออ เราใช้ศักยภาพของจิตเรานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ มนุษย์ทุกวันเนี่ยมันต้องทำมาหากิน
อืม
เรื่องราวก็แยะเรื่องเพื่อนฝูงที่ทำงานที่บ้านเรื่องอะไร มันทำให้จิตของมนุษย์อ่อน
ค่ะ
เฮ้ยจิตมนุษย์อ่อนก็ไม่ได้ใช้พลังจิต ใช้ตามคำสั่งและเงื่อนไขทางระบบหรือแผนนะการในการวางงานของผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
หรือนโยบายก็ต้องรวมสมองหลายๆสมองมาด้วยกัน
อืม
แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อบันทึกออกมาเป็นนโยบายนะครับ
ค่ะ
แต่คนที่มีอำนาจเนี่ยก็คือคนที่มีไฟสมองแก่
อืม
แล้วก็พูดอะไรเนี่ยคนเชื่อ แต่ตอนนี้เนี่ยคนธรรมดาเนี่ยก็ถูกตำแหน่งแต่งตั้ง
ค่ะ
ให้มีตำแหน่งสูงกว่า คนเลยก็ต้องเชื่อในตำแหน่งที่สูงกว่า
อืม
เพราะว่าไม่สุไม่ไม่ทำตามก็มีบทลงโทษ
อืม
เพราะว่าเขามีอำนาจในฐานะของตำแหน่งของเขา
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่ผิดกับพวกที่มีอำนาจจิตหรือพลังจิต พวกนี้เขาฝึกฝนมา เพื่อรวบรวมนะ ตัวไฟฟ้าหรือพลังแห่งไฟฟ้านี้ให้มันโฟกัสให้มันมีกำลัง
อืม ค่ะ
นะอันนี้เรื่องของของจิตใจมนุษย์ก่อน
อืม
ตอนนี้ถ้ามนุษย์เราเนี่ย สามารถเชื่อมต่อได้ คือโครงสร้างร่างกายของมนุษย์เนี่ยมีไฟฟ้าที่แจกอยู่สามระบบ คือที่ในสมองเราหรือไฮโปทาลามัส
ค่ะ
นะฮะตัวนี้เป็นตัวแจก
อืม
ในสมองเรา แล้วเราก็มีที่ใจก็เป็นตัวแจก นะแล้วเราก็คือปมปมประสาทส่วนกลางอ่ะเขาเรียกว่า solar plexus
อืม
กับอีกปลายกระดูกสันหลัง เราเรียกว่าโซอา somatic พวกนี้ก็จะมีไฟเป็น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 จุดๆ ในนี้ในสมองเราเนี่ยอาจจะมีสิบวัตต์ที่กระจายเลี้ยงอยู่ในสมอง ถ้ามากเกินไปมันก็ทำให้เส้นประสาทแตกได้
อื
เขาจะเครียดมากหรือไฟแก่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็ทำให้แตก
อืม
อีกอันหนึ่งพอมาอยู่ที่ระดับใจมันต้องใช้พลังหัวใจ
ค่ะ
ที่การดูดอัดระเบิดคาย เพราะฉะนั้นแรงปั๊มของหัวใจเนี่ยมันจะทำให้ผลักดันเส้นเอ่อเอ่อเลือดเนี่ย หล่อเลี้ยงทั้งร่างกายเนี่ยยาวถึงแปดไมล์นะ
ค่ะ
นี่ระบบประสาทจะต้องอ่านตามเส้นเลือดทุกอย่าง
อืม
นะครับถ้าจิตอ่อนมันไม่ไม่มันก็ไม่อ่านไฟอ่อน
ค่ะ
มันก็เกิดเหน็บชามั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ตอนนี้อันนี้เนี่ยอาจจะมีถึงประมาณสี่สิบวัตต์
อืม
สี่สิบวัตต์
ค่ะ
เพื่อระบบย่อยด้วยนะควบคุมทั้งระบบเลยตอนนี้อีกห้าสิบวัตต์เนี่ย
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ย มันก็ไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อขาเขออะไรพวกนี้นะแล้วก็ระบบเพศ
อืมปลายกระดูกสันหลังใช่ไหมอาจารย์
นะครับ อ่าจะไปกระดูกสันหลังไป
ค่ะ
พวกนี้ก็อยู่ในโครงสร้างของมัน
อืม
ตอนนี้เนี่ยไฟเนี่ยในมนุษย์เรามันไม่รวม
อืม
แล้วที่ปลายกระดูกสันหลังเนี่ยจะเป็นประจุลบ แต่บนสมองก็จะมีประจุบวกอยู่บ้าง
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าสามารถให้มันรวมกันระหว่างบวกลบมันก็จะก่อให้เกิดพลัง
อืม
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราเรียกว่าการปลุกกุณฑารินีสมัยของโยคะศาสตร์นะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้ามันรวมกันมันก็จะใช้ไฟทั้งหมดร้อยวัตต์ได้
อืม
ตั้งแต่ปลายกระดูกสันหลังลงมาเนี่ยห้าสิบวัตต์
ค่ะ
ที่ระบบหัวใจนะฮะระบบโซลาร์เพล็กซัสอีกสี่สิบวัตต์แล้วที่สมองที่ไฮโปทาลามัสอีกสิบวัตต์ รวมเป็นร้อยวัตต์ก็จะมีศักยภาพของความเป็นมนุษย์อย่างเต็มที่เลยนึกออกไหมครับ
แล้ว เราจะรวมกันยังไงอาจารย์
ตอนนี้มนุษย์เนี่ย ก็พยายามฝึกฝนไง
อืม
เออก็เรียนศึกษาค้นหาตามโยคะศาสตร์โยคะก็คือผู้ที่ค้นพบตัวเองเช่นฤาษีโยคี
ค่ะ
ที่ค้นพบว่ามีปุ่มประสาทที่ไหนบ้าง
ค่ะ
หรือมีต่อมไร้ท่อที่ใด อาจจะเรียกสิ่งนั้นว่าจักร
อืม
จักรก็คือการหมุน การหมุนของพลังงานที่อยู่ในและต่อมไร้ท่อเมื่อหมุนมากมันก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมาเมื่อหลั่งฮอร์โมนออกมาฮอร์โมนก็จะเลี้ยงอวัยวะส่วนนั้นแล้วก็ส่งสารสารสื่อประสาทขึ้นไปหล่อเลี้ยงทั้งร่างกายและทั้งระบบนะครับตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้โยคีก็ประสบความสำเร็จทีละจุดทีละจุด โยคีเองก็ไม่ใช้ไฟเพราะว่าโยคีสมัยนั้นน่ะ ก็ไม่มีเรื่องเครดิตนะไม่มีบัตรเครดิตต้องใช้
อืม ค่ะ
ไม่มีค่าน้ำค่าไฟไม่มีลูกต้องเลี้ยงไม่ต้องอะไรมาก
ค่ะ
คนไหนบำเพ็ญบารมีก็มีคนมาให้กินให้ใช้
อืม
ก็เลยการที่ว่าตัวเองก็สบายใจขึ้น
ค่ะ
ไม่ต้องดิ้นรนหาอะไรไฟก็เลยเต็มๆตอนนี้บางคนที่ไฟอ่อนก็มาขอพรโยคี
อืม
ตอนนี้พรโยคีก็คือโยคีช่วยคิดแทน
อืม
บางคนบอกขอขอให้ให้พรให้รวย
ค่ะ
โยคีก็จะส่งความคิดนะครับไปที่ฟ้าแล้วก็ขอให้เธอรวยนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ก็คือเอาความฝันของบุคคลที่ขอไปปลูกบนแผ่นฟ้า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเปลือกปลูกมวลสารเราจะปลูกในดินเช่นถั่ว พืชพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันปลูกลงไปมันก็ดันขึ้นมา
ค่ะ
แต่การปลูกเนี่ยต้องแข็งกว่านะ
ลงใช่ไหมอาจารย์ถ้าเกิดปลูกข้างบน
เออ เอาถั่วไปปลูกกับดินเนี่ยถั่วแข็งกว่าใช่ไหม
ค่ะ
มันจะงอก
อืม
แต่ถ้าเอาถั่วไปปลูกในคอนกรีตมันไม่งอก
ค่ะ
เพราะคอนกรีตแข็งกว่าถั่ว เช่นเดียวกับมนุษย์ที่ขอ ความคิดของตัวเองไฟอ่อนกว่าความเข้มความควบแน่นของสนามแม่เหล็ก
ค่ะ
ฝันยังไงคิดยังไงก็ไม่เข้าไป
อืม
เมื่อไม่เข้าไป <coughs> มันก็ไม่บันทึก
อืม
มันก็บันทึกแต่เปลือกไว้ว่า ตอนนี้โยคีเนี่ยไฟแก่
ค่ะ
ก็สามารถเจาะทะลุสนาม
แม่เหล็ก
แม่เหล็กเข้าไปสู่ความควบแน่น ก็คือเอาความฝันของคนนั้นไปปลูก
ค่ะ
บนแผ่นฟ้า เมื่อปลูกบนแผ่นฟ้าสมัยนี้เรียกว่าโปรแกรม
อืม
สมัยก่อนคือเรียกว่า ประทานพรนะ
ค่ะ
มันก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา ตอนนี้ วิถีชีวิตมนุษย์ต้องเป็นไปตามลิขิต การกระทำอยู่ที่คน ความสำเร็จอยู่ที่ฟ้า ความสำเร็จอยู่ที่ฟ้าคือฟ้ามีโปรแกรมให้
อืม
ชีวิตคุณก็ทำอะไรก็เป็นไปตามโปรแกรมนั้นก็จะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เช่นสมมุติคุณจะขายขนม แล้วถ้าฟ้าไม่มีโปรแกรม คุณขายขนมคุณก็เจ๊ง แต่ถ้าเผื่อในโปรแกรมคุณเคยชอบข้าวมันไก่ แล้วคุณไปขายข้าวมันไก่ คุณก็จะประสบสำเร็จใน ในการขายข้าวมันไก่
ค่ะ
บางคนทำอะไรก็ตามทำงานหวังจะเป็นแพทย์ ความความฝันเขาอยากเป็นแพทย์ ความฝันก็ถูกปลูกได้ ก็จะไปได้
อืม
ตอนนี้ทำไมความฝันของคนหนุ่มคนสาวหรือคนเด็กเนี่ยที่ฝันมันจะเกิดผล เพราะเขาไม่มีภาระหนี้สิน
อืม
ไฟเขาก็ยังแก่กว่าคนอื่น
ค่ะ
เขาไม่ต้องมีความรับผิดชอบ ความฝันของเด็กจึงเป็นจริงได้
ค่ะ
เนื่องจากไฟมันเต็มๆไม่ได้ถูกใช้นะครับฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ <coughs> มันก็เข้ามาสู่เรื่องของกลไกแห่งฟ้า
อืม
กลไกของฟ้าเนี่ย อะไรที่อินพุตก็จะเอามา
ค่ะ
อะไรที่กดลงมันจะดันขึ้น
อืม
อะไรที่โยนขึ้นมันจะตกลง
ค่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ดินที่เราเห็นเนี่ย เราก็มองแค่ดิน หินที่เราเห็นก็มองแค่หิน แต่ในดินในหินเนี่ยมีสนามแม่เหล็กอยู่ในนั้น
อืม
ในสนามแม่เหล็กนั้นเราเรียกว่าประจุไฟฟ้า
ค่ะแล้วข้างบนกับข้างล่างต่างกันยังไงอาจารย์
ข้างบนก็คือหมายความว่าเป็นเรื่องของความคิด
อืม
ความคิดเราสื่อไปที่บนฟ้า เราก็สามารถถ้าเผื่อเราเจาะได้ เราก็สามารถสื่อเข้าไปถึงจิตวิญญาณของฟ้า
อืม
ถ้าเราสื่อเข้าไปในจิตวิญญาณของฟ้า จิตวิญญาณของฟ้ารับรู้ ฟ้าก็จะดลบันดาลให้เกิดขึ้น
ค่ะ
การดลบันดาลของฟ้าคือดลบันดาลให้เกิดสติปัญญา ให้เกิดไอเดีย ให้เกิดความคิดที่จะเป็นโปรแกรม
ค่ะ
ความคิดเราคือโปรแกรม เพราะฉะนั้นความคิดเราก็คือเป็นวิญญาณ แต่เวลาเราพูดออกไปเนี่ย มันเป็นแรงดันจึงเรียกว่าจิต
อืม ค่ะ
แต่ ความคิดเรามันเป็นโปรแกรมที่เป็นแรงรับ
ค่ะ
ดึงเข้ามา ความคิดความฝันดึงเข้ามา แล้วก็ถ่ายออกมาทางเสียงเสียงจะออกไปเสมอ
อืม
ไม่ใช่เราดึงเสียงเข้ามา เราจะต้องผลักเสียงออกไป นี่คือกลไกของมันนะ
ค่ะ
เพราะจิตวิญญาณของฟ้าเนี่ย มีความเป็นอัจฉริยะมาก เช่น ไม่ว่าคุณคิดอะไรมันถูกบันทึกไว้หมดในโลกใบนี้ ไม่ว่าตั้งแต่การสร้างมาเลยนะ ไม่ได้บันทึกเฉพาะมนุษย์นะ
ค่ะ
มันบันทึกแม้กระทั่งสัตว์
อืม
มันบันทึกทั้งทุก ๆ อย่าง จึงก่อให้เกิดสายพันธุ์ คุณเห็นสุนัขมันตัวนิสัยต่างกันกับอีกพันธุ์หนึ่ง
ค่ะ
ก็คือพันธุ์นี้มันเป็นอย่างนี้มันก็บันทึก พันธุ์นี้มันเป็นอย่างนี้มันก็บันทึก พอแม่มันบันทึกมันออกลูกมา ลูกมันก็บันทึกตามแม่มันอีก
อืม
มันจะเกิดสายพันธุ์ สายพันธุ์คือโปรแกรมของชีวิตแต่ละชีวิตที่ก่อให้เกิดสายพันธุ์ บางอันแยกเหล่าเพราะมันคิดผิดผิดเพศมัน
อืม ค่ะ
คิดผิดปกติมันก็แยกเหล่าไป
ที่เขาเรียกว่ากลายพันธุ์ใช่ไหมอาจารย์
เออกลายพันธุ์
อืม
เพราะฉะนั้นนี่แหละเราเมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ เราก็จะใช้ประโยชน์เป็น
ค่ะ
ประโยชน์เป็นเช่น ผมอยากได้อะไร ผมก็สามารถที่จะส่งความคิดของผมไป แล้วให้มันสร้างสรรค์ข้างบนนั้นเขาเรียก processing คือไปไปไปสร้างระบบของมัน
อืม เป็นบวกด้วยใช่ไหมอาจารย์
แล้วมันก็ส่งเข้ามา อ่ามันเป็นบวกอยู่แล้วล่ะ ข้างบนอ่ะ ข้างล่างมันเป็นลบอืมถ้าดินเนี่ยวัตถุธาตุข้างล่างเป็นลบ
ค่ะ
ข้างบนเป็นบวก
อืม ค่ะ
อย่างเมื่ออย่างบางคนเนี่ย มองว่าต่อไปน้ำจะท่วม
อืม
มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
มนุษย์ธรรมดาเนี่ย มนุษย์ธรรมดาลองฟังให้ดีนะครับ มองว่าความร้อนทำให้น้ำแข็งละลาย
อืม
ทำให้น้ำแข็งละลาย
ค่ะ
เมื่อน้ำแข็งละลายก็จะล้นทะเล น้ำทะเลก็จะขึ้นฝั่ง
อืม
ก็จะกลืนพื้นที่ของที่ดินไป
ค่ะ
นี่นี่คือความคิดของมนุษย์นะ
ค่ะแล้วน้ำจะท่วมใช่ไหม
เออน้ำจะท่วมเอาล่ะ
ค่ะ
ความคิดมนุษย์
ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วมนุษย์ไม่มีความรู้พอ
อืม
หมายความว่ายังไง ทุกวันนี้เนี่ยบนฟ้ามีเมฆใช่ไหม
ค่ะ
คุณเอาน้ำแข็งมาตั้งเนี่ย ถามว่าไอ้น้ำแข็งจะลอยขึ้นหรือลอยลง
ลอยขึ้นค่ะ
มันก็ต้องลอยขึ้นฟ้าแม้แต่น้ำแข็งยังลอยขึ้นฟ้าเลย น้ำแข็งที่ลอยขึ้นฟ้าเนี่ยไอ้น้ำแข็งเนี่ยก็คือความร้อน
อืม
แล้วรู้ไหมฟ้าทำอะไร ฟ้าก็อุ้มไว้ทั้งหมดเลย อุ้มความชื้นที่ประกอบด้วยความร้อนเนี่ยเอาไว้
ค่ะ
เป็นก้อนเมฆ ให้น้ำแข็งละลายเท่าไหร่ก็อุ้มเอาไว้ข้างบนแต่มนุษย์ไม่คิดข้างบน
อืม
คิดแต่ว่าจะท่วมข้างล่าง นี่เราก็จะมองได้โถความคิดของมนุษย์
ค่ะ
ต่อให้จบด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ที่มันจำมาไม่มีความหมาย เฝ้าสำรวจวิทยาศาสตร์ก็คือมองจ้องสังเกต แต่สังเกตในสิ่งที่เป็นนามธรรมรูปธรรม
อืม
แต่ไม่ได้สังเกตกลไกแห่งนามธรรม
ค่ะ
อะไรก็ตามโลกใบนี้เนี่ยน้ำท่วมไม่ได้